สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูเชลซีในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่านะฮะ เริ่มต้นที่ข่าวนี้กันเลย พรีวิววิเคราะห์ศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างเชลซีปะทะกับทางแอตเลติโกมาดริด ในช่วงค่ำคืนวันนี้ โดยกันทางสิงโตครามเชลซีต้องลุ้นนะฮะเมื่อทางแทมมี่อับราฮัมให้ฟิตทันลงช่วยทีมขณะที่ทางจิโมแวนเนอร์ก็พร้อมล่าตาข่ายในเกมบุกถิ่นตราหมีแอตเลติโกมาดริดที่สภาพทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบโดยมีหลุยส์ซัวเรซ นำมาปิดสกอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบหกทีมสุดท้ายนัดแรกจะเตะกันเวลาตีสามนาฬิกาเป็นต้นไปโดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่านะผมว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ เรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มจากทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดกันก่อนกันละกันโดยกันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะกาดิสไป สี่ต่อสอง วันที่ เก้า เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอกับเชลตาบิโก้ไป สองต่อสอง วันที่ สิบสาม เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะกรานาดาไป สองต่อหนึ่ง วันที่ สิบแปด เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอกับทางเลบันเต้เป็นต่อหนึ่ง และวันที่ ยี่สิบ เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด แพ้เลบันเต้ไป ศูนย์ต่อสอง ส่วนฝั่งเชลซีนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ สี่ เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะสเปอร์ไปหนึ่งต่อศูนย์ วันที่ เจ็ด เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะเชฟฟิลด์ไป สองต่อหนึ่ง วันที่ สิบสอง เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะบาร์นลีย์ไปหนึ่งต่อศูนย์ วันที่ สิบหก เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะนิวคาสเซิลไป สองต่อศูนย์ และวันที่ ยี่สิบ เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ชนะเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเอง โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับผมทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดนั้น งานนี้เดโก้ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ของทางแอตเลติโกมาดริดจากฝูงของศึกลาลิกาสเปนพาทีมมาเล่นรอบนี้ด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม เอ ก่อนจะแพ้เลบันเต้ไป ศูนย์ต่อสอง ในเกมลีกล่าสุดเป็นการแพ้นัดแรกในรอบ แปด เกม ความพร้อมเกมนี้เอลโซโลไม่มีปัญหาอะไรรบกวนนะฮะแถมได้สเตฟานซาวิชและก็ซาอูยิเกสผลโทษแบนในลีกกลับมาเสริมทัพรวมไปถึงโทมัสเลอมาและก็มูซาเดเมเล่ที่หายจากโควิดกลับมาเป็นสำรองได้แล้วแต่ในรายของเอ็กเตอร์เตเรล่าที่ติดโควิดยังชวดเหมือนเดิม คันที่แกนหลักรายอื่นไม่ว่าจะเป็นโฮเซ่คิมิเนส มาริโอเอลโมโซ โกเก้อังเคลกอเรีย ชูอัลฟริกและก็หลุยส์โซเรสต่างพร้อมบู๊ตามปกติอยู่แล้ว ส่วนฝั่งสภาพความพร้อมของทางเชลซีนะฮะงานนี้โทมัสทูเคิลนายใหญ่ของเชลซีซึ่งก็มารับงานต่อจากทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดอดีตกุนซือผู้พาทีมมาเล่นรอบนี้ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม อี ก่อนที่เทรนเนอร์ชาวเยอรมันจะพาทีมเสมอเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมลีกล่าสุดทำให้ไม่แพ้มา หก เกมแล้วตั้งแต่เข้ามารับงานกุมบังเจียน สภาพทีมเกมนี้ทูเคิลนั้นต้องลุ้นความพร้อมของแทมมี่อับราฮัมที่เดี้ยงเพิ่มเล็กน้อยมาจากเกมล่าสุดหากไม่ไหวจริงๆโอลิเวียชิลูก็พร้อมเสียตำแหน่งนี้แทนรวมถึงไคส์ฮาเวิร์ดที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แบบส่วนเดโก้ซิลวาและก็คริสเตียนพูลิซิสที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้ก็ยังชวดเหมือนเดิม แต่ขุมกำลังหลักขาประจำรายอื่นไม่ว่าจะเป็นเซซ่าอาซิริโกตาอันโตนิโอ บริดิเกอร์เอ็นโกโรกองเต้มาติโอโควาซิสเมสันเมาส์และก็ชิโมเวเนอร์ต่างพร้อมบู๊กันทั้งหมดครับ ส่วนรายชื่อคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทางฝั่งทางแอตเลติโกมาดริดนั้นก็ใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็ได้แก่ยานโอบัก โฮเซ่คิมิเนส ฟิลิเป้ มาริโอ เอลโมโซ มาโกส จอเรนเต้ โกโก้ ซาอูยิเกส เรนานโบรดี อังเคล กาเรอา ชูอัลฟริก และก็ลุยส์โซเรส ส่วนฝั่ง สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทาง chelsea นั้นจะใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะ ก็ได้แก่ เอดูอาร์เมนี เซซ่า อาซิริโกตา เคิร์ตซูมา อันโตนิโอ บริเกอร์ บริสเจม เอ็นโกโรกองเต้ มาติโอ โควาซิส มาโกส อารอนโซ เมสันเมาส์ ทิโมแวนเนอร์ และก็แทมมี่ อับราฮัมนั่นเอง โดยกันที่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เกมนี้ต้องไปเตะกันที่สนามกลางนะฮะ ที่ประเทศโรมาเนีย ทำให้แอตเลติโกมาดริดนี้พลาดที่จะได้กุมความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าถิ่นไปอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามต้องยอมรับนะว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่ยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรระดับท็อปของยุโรปถึงแม้จะสูญเสียผู้เล่นสำคัญออกไปจากทีมแทบทุกปีก็ตามที นั่นก็เป็นเพราะสไตล์การทำทีมและแทคติกที่ซิเมโอเน่วางระบบเอาไว้อย่างแข็งแกร่งมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาขณะที่ทาง chelsea ผลงานอาจจะดีขึ้นก็จริงนะฮะหลังจากได้ทูเคิลเข้ามาคุมทัพแต่ความลงตัวและภาพรวมของทีมนั้นก็ยังดูเป็นรองแอตเลติโกมาดริด แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่า chelsea นั้นฮึดสู้นะฮะไม่แน่ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปและไปดูพวกเขากันได้นะฮะงานนี้ chelsea สู้เฟย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ แฟน chelsea ได้เฮพูลิซิชฮาเวิร์ดพร้อมฟัดแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนวันนี้ โดยสิงห์บลู chelsea ได้รับข่าวดีก่อนจะดวลแอตมาดริดนะฮะในวันนี้เพราะจะได้สองตัวรุกอย่างคริสเตียนพูลิซิสกับทางไคส์ฮาเวิร์ดคืนทัพแต่ทางเตียโกซิวายังไม่พร้อมนั่นเองโดยโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีม chelsea ยืนยันมาว่าคริสเตียนพูลิซิสเป็นตัวเก่งชาวอเมริกันและก็ไคส์ฮาเวิร์ดของกลางตัวรุกชาวเยอรมนีต่างมีชื่ออยู่ในทีมสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบหกทีมสุดท้ายนัดแรกที่ทัพสิงห์บลูนั้นมีคิวต้องบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดสโมสรจ่าฝูงศึกลาลิกาสเปนที่สนามกลางอารีนานาซิโอลากรุงบูดาเปสต์ประเทศโรมาเนียในช่วงค่ำคืนเย็นวันนี้ ซึ่งฮาเวิร์ตเนี่ยไม่ได้ช่วย chelsea เลยนับตั้งแต่เกมที่เอาชนะเบิร์นลีย์ไปสองต่อศูนย์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาซึ่งพูลิซิชมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนที่น่องและพลาดลงเล่นในเกมลีกนัดล่าสุดที่ chelsea บุกไปเสมอกับทางเซาแธมป์ตันไปหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์นะฮะที่ผ่านมาทว่าล่าสุดทูเคิลคนนี้คอนเฟิร์มมาว่าทั้งสองพร้อมแล้วสำหรับเกมในวันนี้ ผมแฮปปี้เป็นอย่างมากๆเลยนะที่ทั้งสองคนกลับมาอยู่ในทีม กุนซือเลือดเบียร์วัยสิบเจ็ดปีคนนี้ได้กล่าวนะฮะพวกเขาลงซ้อมและไม่ได้บ่นว่าเจ็บอะไรมากมายผมมีความสุขที่พวกเขาได้เดินทางไปกับเราและก็มีชื่ออยู่ในทีมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตามทูเคิลแจ้งมาว่าเทียโกซิวาเซนเตอร์แบ็กจอมเก่าชาวบราซิเลียนนั้นยังไม่พร้อมโดยซิวากำลังอยู่ช่วงฟื้นฟูร่างกายหลังได้รับการบาดเจ็บต้นขาจากเกมลีกนัดที่ chelsea บุกไปเชือดท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ไปหนึ่งต่อศูนย์วันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา เขายังไม่พร้อมหรอกนะตอนนี้เขากำลังซ้อมอยู่เรากำลังจะออกเดินทางกันแล้วและเขายังไม่พร้อมช่วยทีม อดีตกุนซือปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ทาง chelsea ณปัจจุบันนี้ได้กล่าวเอาไว้ครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ขนาดซ้อมยังกับเมสซี่อดีตหลัง chelsea แฉน้ามูไม่เห็นค่าของทางซาลา โดยฟิลิเป้หลุยนะฮะอดีตกองหลังของ chelsea ได้เปิดใจมาว่าโชเซ่มูรินโญ่ปฏิบัติต่อตัวทั้งตัวเขาและก็ซาร่าอย่างไรในช่วงที่ทั้งสองทีมยังอยู่เป็นนักเตะสิงห์บลูในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเอง โดยฟิลิเป้หลุยนะครับอดีตกองหลังของ chelsea ที่นำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกโรงอ้างมาว่าโชเซ่มูรินโญ่ไม่เคยได้รับประโยชน์สูงสุดจากศักยภาพของ Mohamed Salah ดาวเตะชาวอียิปต์เลยแม้ว่าตอนนั้นเขาจะโชว์ฟอร์มฝึกซ้อมประมาณ Lionel Messi ก็ตามทีจากการเปิดเผยของเดวินเรอร์นั้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฟิลิเป้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะโดยสัญญาจากทางแอตเลติโกมาดริดในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะกลับไปเล่นในลาลิก้ายักษ์ใหญ่เกือบ สิบสอง เดือนต่อมานั่นเอง โดยในช่วงเวลานั้นเขาลงสนามไปเพียงแค่ ยี่สิบหก เกมในการแข่งขันทั้งหมดนะฮะและยอมรับว่าเขาได้พูดคุยอย่างตรงไปตรงมากับทางโชเซ่มูรินโญ่ไม่นานหลังจากนั้นก็มาถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเอง ตอนที่ผมอยู่บนม้านั่งสำรองสำหรับเกมแรกของฤดูกาลเนี่ยผมเคาะประตูห้องทำงานของน้ามูรินโญ่แล้วพูดว่าทำไมคุณถึงผมพาผมมาที่นี่ทำไมคุณไม่ทิ้งผมไปไว้ที่แอตเลติโกมาดริดหลุยบอกกับทางเมลสปอร์ต เขาได้บอกว่าผมต้องการชนะเพื่อตำแหน่งของผมผมไม่คาดคิดมาว่าจะเป็นเพราะชื่อของผมที่ผมถูกเลือกเป็นตัวเลือกแรกเขาพูดถูกผมเล่นไม่ดีแต่ผมยังคิดว่าคุณควรต้องอยู่ในสนามเพื่อปรับปรุงตนเองกันต่อไป ผมไม่เคยเสียใจกับการย้ายทีมเลยนะ เพราะผมอยู่ในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกณทุกวันนี้ แต่ทุกคนก็อยากจะเล่นเช่นกัน หลายเดือนต่อมาหลังจากนั้นหลุยเนี่ยก็มาถึงสโมสร เขาต้องตกใจเมื่อพบว่าซาร่าได้รับอนุญาตให้ย้ายทีม ซึ่งดาวเตะชาวอียิปต์คนนี้พยายามดิ้นรนเพื่อให้ได้ลงสนามภายใต้การนำทีมของน้ามูรินโญ่แต่ท้ายที่สุดแล้วการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นการสิ้นสุดในช่วงเวลาของเขากับ chelsea โดยไปร่วมทีมกับทางโรม่าในช่วงซัมเมอร์นั้น ก่อนที่จะย้ายไปทางที่ Liverpool เพื่อทำลายสถิติต่างๆภายใต้การนำทีมของเชเกนคอป โดยเมื่อถูกพูดถึงผู้จัดการทีมคนเก่าหลุยปฏิเสธที่จะขุดคุยมูรินโญ่คนนี้ แต่แนะนำว่าเขาเนี่ยล้มเหลวในการใช้พรสวรรค์ของซาร่าแม้จะมีการฝึกซ้อมที่น่าประทับใจในช่วงนั้นก็ตามที เป็นแต่ว่างานนี้ผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะตอนสมัยที่ทางซาร่านั้นอยู่กับทาง chelsea ที่น้ามูรินโญ่นั้นคุมทีมนั่นเอง และเขาไม่มีโอกาสได้ขึ้นสู่ชุดใหญ่เลย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสร chelsea ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้ง chelsea ครับ